นี่ถ้ากูไม่ถูกข่มขืนกูไม่รู้เลยนะว่ามีไล่ตา มึงทำเปรตอยู่ตาเดียวเซี่ยวก็ไม่เซี่ยวไอ้พวกอุบาทไอ้พวกเปรตไอ้ตายเหรอ ไอ้โจรนั้นก็จะทำร้อยเบอร์โทรก็ไม่ทิ้งไว้
ระหว่างบ้านกับรถ จะซื้ออะไรก่อน
สำหรับหนูนะ คิดว่าจะซื้อเหล้าขาวก่อน เพราะเวลาเมาจะนอนบ้านไหนก็ได้ ส่วนรถ ก็คงจะขับไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเมา
แม่บ้านจำไว้นะคะ เลิกด่าเลิกบ่นผัวก็รัก เลิกถามเลิกซักยิ่งรักใหญ่ เลิกช้อปปิ้งสุรุ่ยสุร่ายผัวพอใจ หากเป็นได้เลิกหายใจผัวมีเฮ คุณพ่อบ้านจำไว้นะคะ เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก เลิกกิ๊กเลิกกักยิ่งรักใหญ่ เลิกพนันหวยม้าเมียพอใจ หากวันไหนเลิกหายใจเมียไชโย